โอเคครับ อยู่กับผม LRO ในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชากันนะครับ ก็เป็นกาชาของเดือนนี้กันนะครับ เดือนมีนาคมนะ ก็เป็นตู้กาชาธาตุมืดของเดือนมีนา ผมจะมาสุ่มกันให้เพื่อนๆดูกันนะ โอเค ผมจะมาสุ่มให้เพื่อนๆดูกันของเดือนมีนานะครับ เดือนนี้ก็เป็น <coughs> เดือนฉลองครบรอบ 9 ปีของเกม LINE Rangers นะครับ ก็มีตัวใหม่เข้ามาก็เป็นธีมเบสบอลนะครับ ตัวใหม่ก็คือ Sally Pitcher นะ เป็นธาตุมืดนะ แล้วก็เป็นบาวเบเตอร์เบอร์ 3นะ เป็นธาตุไม้ โอเค ก็เป็นตู้ธาตุปกติ เอ๊ะ ตู้ปกติของเกม LINE Rangers นะ อันนี้ก็เป็น Moon Catcher มือหนึ่งนะ เป็นธีมเบสบอล โอเค ตู้นี้มันก็เพิ่มโอกาสตั้งนานแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งมาทำคลิปวันศุกร์ก็เลยจะมาสุ่มเพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆดูกันนะ ด้วยตั๋ว 142 ตั๋วของผมนะ ผมจะสุ่มหมดหน้าตักเลยนะ มา โอเค มาเลย อยากได้แซลลี่ อยากได้แซลลี่นะครับ มา อยากได้แซลลี่ โอ้โห อุลตร้าลีโอนา7 ดาว มา 140 ตัวที่ผมจะสุ่มให้เพื่อนๆดูกันนะ โอ้โห ตัวที่สอง เกลือมาก มารอบที่ 3 นะครับ อยากได้แซลลี่ธาตุมืด โอ้โคนี่ อยากได้แซลลี่ธาตุมืดนะครับ ผมว่าตัวมันมี damage แต่ไม่ได้ทะลุอมตะนะ แล้วก็มี reset skill นะ แล้วก็ความสามารถ hyper ก็ดีนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็ใช้งานดี มา จะได้ไหมเนี่ย ดูจากทรงแล้วน่าจะเกลือนะครับ 140 ตัวของผม โอ้อยากได้แซลลี่อ่ะ อยากได้แซลลี่ แซลลี่จงออกมา เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่มีกิจกรรมของเกมเยอะมากเลยนะครับ เป็นเดือนฉลองครบรอบ 9 ปีของเกม มีแจกกบลีโอนาร์ด 9 ดาวด้วยนะครับ แล้วก็ hyper แล้วก็กบอุลตร้าลีโอนาร์ด โอ้โห ลูกเสือเมอรี่ อยากได้ Sally อะ Sally ธาตุมืด ออกมาเถอะ 140 ตัวจะไม่ออกเลยเหรอ ฮะ โอ้ยโคนี่ ขอ Sally ธาตุมืด
Nightmares creep while you and me repeat.
เซลลี่
Bittersweet heat is suffocating.
โอ้โห บาวมัดเมโล
And always hesitating.
อันนี้พักก่อนนะ อันนี้ก็เป็นตู้ฉลองครบรอบ 9 ปีนะ มีตัวที่ใช้งานดีด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปสุ่มกันดู มากลับมาที่ตู้หลักของเรากัน อยากได้ Sally ธาตุมืดนะ ขอเถอะ โอ้โห มูล นักมายากล ขอออกไปตั้งหลักก่อนนะครับ แล้วก็เข้าใหม่ แล้วก็สุ่มเลย มันจะได้ไหม มาดูกัน โอ้โห ได้พิโก้ ตัวนี้สมัยก่อนคืออัดป้อมโหดมากเลยนะครับ มา 140 ตัวจะไม่ออกเลยเหรอ โอ้โห เซลลี่ กระบองเพชร ตาบองเพชร ตาบองเพชร มา ขอเซลลี่พิเชอร์ โอ้โห อินเดียแดง เจสสิก้า อินเดียแดง ขอเซลลี่พิเชอร์ เซลลี่พิเชอร์ เฮือ เจมส์รถศึก อยากได้ตัวเนี้ย ขอเถอะ อยากได้เอามาเล่นด้วย นี่ โอ้โห ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ตัวเกียร์ ขอ Sally ธาตุมืด อยากได้ อยากได้ หัวหน้ากลาสีเรือ โอเค อยากได้ Sally ขอ Sally หลายรอบแล้ว เรียก Sally ออกหลายรอบแล้ว นี่ไง แมวกวัก Sally ไม่เอาตัว Sally แมวกวัก อยากได้ Sally pitcher โอ้โห 140 ตัวจะไม่ออกเลยเหรอ ตัวนี้ออก2รอบแล้ว มา ออกเถอะนะ โอ้โห เด็กประถม โคนี่เด็กประถม แต่ก็ยังใช้งานดีอยู่นะครับ โคนี่เด็กประถม ความสามารถ hyper ต้านพายุหิมะ เฮ้ย ใช่แหละ เฮ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว แคปรูปแป๊บ มาแล้ว โอ้โห มาแล้วเพื่อนๆ โอเค ผมเลิกสุ่มเลยนะครับ มาแล้ว นี่ อยากลองเอามาเล่นสักครั้งหนึ่ง อยากลองเล่นความสามารถตัวหนืดด้วยนะครับ ผมเล่นความสามารถแร่หนืดอยู่ แต่ผมอยากลองมาเล่นความสามารถตัวหนืดนะ เพราะผมใช้ลูเดียสเป็นตัวหลักนะ โอเค ผมก็ได้มันมาแล้ว Sally pitcher ความสามารถ ของมันก็เป็น skill damage แล้วก็ skill buff นะ โอเค มาเดี๋ยวผม ไปเล่น PVP ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เราก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ได้ Sally pitcher มาแล้ว มาตาแรกเลย เจอตึงด้วย เพชร1ลีก ผมอยู่ลีกเพชร1นะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันศุกร์ด้วย มาตาแรกเลย ตาแรกก็เจอของตึงเลยนะครับ โอเค เราได้มาแล้ว Sally pitcher มาเลย ผมจะเอามาแทนตัวไหนดี Sally Pitcher ผมจะมาแทนตัวไหนดี ต้องลองคิดดูก่อนนะ ผมอาจจะเอามาแทนดีอาโบก็ได้
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet
มา
is suffocating. I'm waiting
ตอนนี้เราน่าจะไหวอยู่นะครับ เพราะทีมเราสร้างกลุ่มได้ โอเค โหโคตรดีใจอ่ะเพื่อนๆ ได้ Sally Pitcher มา โอเคก็ชนะไป โอเคนะ ผมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ เพราะผม ประสบความสำเร็จแล้วนะ ก็ได้ Sally Pitcher มาแล้ว โอเค ผมก็ขอ จบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ครับ